أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความกรุณาขอความเมตตาขอความโปรดปราน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการและพี่น้องมุสลิมและมุสลิมทั่วประเทศนะครับ ผมอิหม่ามฮานาฟี มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา วันนี้เราก็มาพบปะมาพูดคุยมาชี้แจงเรื่องเล่าถึงการก่อสร้าง มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราพบกันอาทิตย์ละครั้ง วันอาทิตย์และวันเสาร์รีรันวันเสาร์ช่วงตี 5หลังซุโบฮ์นะครับ และก็วันอาทิตย์ก็ 7 โมงจนถึง 7 โมงครึ่ง ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องใจดีหลายท่านบริจาคเข้ามา 927-045-2735 วันนี้ดีใจนะครับว่าเรามีผู้ช่วยพิธีกรก็คือคุณวุฒิมออาดัมก็อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการพบปะกับผู้ช่วยพิธีกรนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาสผม บังวุฒิฮะยีดาวุฒมัดอาดัมนะครับผ่านทางอาจารย์ชวลิตปินสุวรรณนะครับ ในรายการ ปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับด้วยความคิดถึงนะครับเช่นกันครับคิดถึงทั้งอาจารย์คิดถึงทั้งท่านผู้ชมนะครับที่เราร่วมภารกิจนะครับ ที่เป็นไปตามพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺตะอาลานะครับกับมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับที่ได้ เชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะภารกิจณขณะนี้ทั้งปลดหนี้อาจารย์
ครับ
และก็มีทั้งมีความคืบหน้าเยอะเลยโดยเฉพาะการก่อสร้างต่อเติมนะครับทางด้านใต้ของมัสยิดจะเป็นอย่างไรบ้างครับณวันนี้ครับ
ครับต้องเล่าความ กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านคุณวุฒิ คือจาก ตั้งแต่ก่อนรอมฎอน มาเราได้ต่อเติม ทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ ทิศเหนือเราได้ก่อสร้าง ไปแล้วนะครับเสร็จไปแล้วประมาณ 95% ซึ่งเราใช้เวลา ในการก่อสร้าง ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือน และอาศัยที่พี่น้องใจดีบริจาคเข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงณเวลานี้ สิ่งที่เรายังขาดอยู่สำหรับด้านทิศเหนือ ก็มีแค่กระเบื้อง ที่มันขาดตลาดนะครับก็ประมาณ16
อืม
ลังหรือ16ตารางเมตร
อืม
ก็ใช้งบประมาณลังละ200กว่าบาท นะครับใช้งบประมาณ 2-3 พันบาทบวกกับค่าแรงค่านู่นค่านี้แล้วก็รวมแล้วประมาณ 5-6 พันบาท แล้วก็เรายังประตูหน้าต่างนะครับแต่ว่าผมก็ให้ช่างไปดำเนินการ คำว่าดำเนินการก็คือ ไปตัดต่อไม้ที่เราเอามาทำประตูช่วง
อืม
ข้างบนมัสยิดนะครับ
ครับ
เศษไม้แล้วก็ส่วนที่เหลือที่ซื้อมาแต่ก่อน มาดับใหม่อะไรใหม่แล้วก็ทำมาทำประตู ต่อมาเราก็มาขยายไปทางทิศใต้ ทิศใต้เราเริ่มตั้งแต่การปรับปรุง นะครับซึ่งมันเป็นห้องน้ำเก่า เราก็รื้อ
อืม
แล้วก็เอาของโครงสร้างของเก่านะครับเก็บไว้
อืม
ซึ่งมันเป็นเหล็ก แล้วก็เราปรับพื้น โดยการเอารถแมคโครเล็กนะครับ
อืม
มาปรับแล้วก็ใช้รถ6ล้อเนี่ยขยายดินไปไว้ข้างหลัง เพื่อจะได้ปรับพื้นข้างหลังที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่ของมัสยิด ต่อมาเราก็ ขุดหลุมตอหม้อ แล้วก็ผูกเหล็กผูกเสา ขณะนี้เราเทพื้นข้างล่างพื้นชั้นคานก่อดินนะครับเรียบร้อยแล้ว และขณะนี้ช่างกำลังตั้งตุ๊กตา เนี่ยเพื่อจะเทคานชั้นสอง เทคานชั้นสองเนี่ยแปลว่าเทเขาทำชั้นเดียวเป็นดาดฟ้า
อืม
เนี่ยเสร็จแล้ว มันก็ต้องใช้งบประมาณ ฉะนั้นสิ่งที่ผม ยังเป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยนะครับเป็นหนี้เขาอยู่
อืม
คำว่าเป็นหนี้ก็คือเราผมไปเครดิตร้านค้ามาก่อน
อืมคือไปติดหนี้มางั้นเลยให้ติดหนี้เอาวัสดุมา
ปิดหนี้มาก็ตอนนี้ก็ติดก็แล้ว
อืม
ช่วงเช้าก่อนที่มานี่ก็ ไปสอบถามว่ายังค้างเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณ 40,000 45,000 บาท
อืม อืม
พอ 45,000 บาทผมก็ไปสั่งเห
อืม
ล็กสี่หุ่นป้ออ้อย นะครับประมาณ100เส้น เส้นหนึ่งก็ประมาณตกประมาณ262 บาท ถ้า100เส้นก็ประมาณ 26,200 บาท เพื่อเอาเหล็กนี้ มาผูกเป็นคาน ดักคว้านะครับเป็นดานดักคว้า ซึ่งขณะนี้ก็สั่งเหล็กยังไม่เข้ามา ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านและก็พี่น้องที่ศรัทธาที่เคารพนะครับและที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ช่วงนี้ตอนนี้นะครับจากหนี้เก่า นะครับหนี้เก่าที่เราค้างร้านวัสดุอยู่และก็หนี้ใหม่เนี่ย
อืม อืม
นะครับรวมแล้วก็ประมาณ 7-8 แสนบาท 7-8 หมื่นบาท
อืม
7-8 หมื่นบาท ก็ ในตอนนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927 045 2735 คุณนุชทำไมถึงเราต้องขยับขยาย
อืม
นะครับองค์คาพยพของมัสยิดเนี่ย คุณนุชต้องเพื่อไปดูพื้นที่ เราก็จะเห็นว่า ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งมัสยิดเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่
ใกล้ทะเลที่ปากเขาเรียกอะไรครับพื้นที่ตรงนั้นเป็นปากอ่าว
แล้วก็ครับ ก็ก่อนนี้ถึงมัสยิดก็จะถึงท่าเรือน้ำลึกก่อน
อ่าครับ
ท่าเรือน้ำลึกก็เป็นท่าเรือส่งสินค้า
อืม
ไปต่างประเทศนะครับมีตู้คอนเทนเนอร์อะไรมากมาย
ครับ อืม
ระหว่างท่าเรือน้ำลึกกับมัสยิดเนี่ยห่างกันประมาณสัก300
อ๋อ
เมตรถึง400 เมตร
สวยงามมากเลย
ครับแล้วก็มัสยิดเนี่ยที่ตั้งเนี่ยนะครับอยู่ใจกลางหุบเขา
อืม
ก็เป็นรูปตัวยู
น่า
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเก่ายุคของท่านดัตโตมกร
มาชาอัลลอฮ์
ยุคของท่านสุลต่านสุไลมาน
อืม
ยุคของท่านสุลต่านมุสตาฟา ซึ่งมันตรงกับสมัยของปลายของพระเจ้าเอกาทศรส แล้วต่อมาก็สมัยพระเจ้าทรงธรรม พระเจ้าทรงธรรมเนี่ยซึ่งมีบุญคุณกับดัตโตมกรมากเพราะว่า พระเจ้าทรงธรรมแต่งตั้งดัตโตมกรเป็นเจ้าเมือง
อืม
สงขลาคนที่หนึ่ง
อืม
และก็ต่อมาสถานการณ์การปกครองเรื่อยมานะครับเรื่อยมาจนมาถึงยุคของพระเจ้านารายณ์มหาราช ก็มา ยุคนั้นสุลต่านสุไลมานเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ดะโต๊ะมุกรก็เสียชีวิตไปแล้วมาถึงรุ่นลูก ท่านก็สั่งยุบเมือง ยุบเมือง แล้วก็พาลูกหลานของท่านสุลต่านทั้งหมด
อืม
นะครับขึ้นไปอยู่อยุธยา บางคนท่านมุสตาฟาอายุเยอะแล้ว60 กว่าก็พาไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานีอยู่ที่อำเภอไชยาบ้านพุมเรียงหรือ
อืม
หมู่บ้านบ้านสงขลามันมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งชุมชนหนึ่งเรียกว่าบ้านสงขลา
อืม อืม
ซึ่งเอาชื่อของ เมืองเก่าสิงโกราเนี่ยไปตั้งที่ อำเภอไชยาบ้านสงขลา ทีนี้มาถึงยุคเราเราก็ ดูแล้วว่ามันมีโบราณสถาน เราต้องการพัฒนา และเป็นการส่งเสริมโบราณสถาน ขณะนี้ผมกำลังประสานกับหน่วยราชการ
อืม
กรมศิลปากรอะไรทั้งหมด
อืม อืม
แล้วก็พี่น้องก็มาชมโบราณสถานกันเยอะ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้อง3จังหวัดนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ของ3จังหวัดกับประวัติศาสตร์ของสงขลาหรือเมืองสิงคโปร์เนี่ยมันอยู่ในสมัยเดียวกันแต่ว่าวิถีชีวิตมันต่างกัน นะครับ ของ3จังหวัดก็เป็นวิถีชีวิตแบบ มาลายู แต่ของเราเนี่ยแบบพหุวัฒนธรรม ของสงขลาเนี่ยแบบพหุวัฒนธรรม อันเนื่องจากว่ามีชุมชนต่างๆมีพี่น้องไทยพุทธพี่น้องศาสนาต่างๆเข้ามาอยู่ และขณะเดียวกันเมืองนี้ในระยะเวลานี้ เมืองนี้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตรงนี้มันถูกปิดนะครับไม่ได้เปิดเผยอะไร พอมาถึงช่วงที่ผมกำลังพัฒนามัสยิดมาก่อสร้างมัสยิดมาบูรณะเนี่ย ก็พี่น้องก็ได้รู้จักและก็มากันมาก ฉะนั้นผมมานั่งคิดและพิจารณา และก็ปรึกษากับคณะกรรมการว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างมัสยิด นะครับเพื่อจะรองรับพี่น้องที่มาเที่ยวพี่น้องที่มาละหมาดพี่น้องที่อยากจะรู้ประวัติศาสตร์เมืองสงขลา นะครับในขณะที่เราเห็นถึงความเชี่ยวชาญความฉลาดของดาโตะมกรซึ่งท่านเป็นชาวเปอร์เซีย คนเปอร์เซียเนี่ยคุณนุช เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนที่มีนวัตกรรม มีศิลปะในการก่อสร้าง เราเห็นว่าในประเทศอิหร่านนะครับ ในประเทศอิหร่านในกลุ่มประเทศเหล่านี้ เวลาการก่อสร้างมัสยิด การสร้างราชวังการสร้างบูรณะสิ่งต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นถึงศิลปกรรมเขาจะเน้นถึงความสวยงาม นะครับเขาจะมีสระน้ำเขาจะมีทางน้ำ อยู่กลางทะเลทราย ในขณะที่กลางทะเลทรายมันมีแต่ความร้อนแต่เขาเมื่อเขาปักหลักสร้างมัสยิดหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเน้น ถึงในเรื่องของอัมภีร์กุรอานเพราะในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺก็จะบอกว่าเบื้องล่างเนี่ยเขาจะมีธารน้ำ ฉะนั้นในนวัตกรรมของอิหร่านเนี่ยของกลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ยก็จะมีธารน้ำ ให้กับ สิ่งปลูกสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณสมบัติเช่นมัสยิดเนี่ยนะครับจะมีความเยือกเย็นจะมีความสวยงามมาก ฉะนั้นมัสยิดสุลต่านนะครับท่านก็บอกว่าอาจจะสวยในโครงสร้างกลาง แต่ปลีกของมัสยิดเนี่ยผมกำลังนึกว่า เราน่าจะทำเป็นลักษณะเหมือนไบตุลมุกอดดิส นั่นก็คือมีโดมมีซอกรอมีโดมนะครับและก็ฝาผนังประตูโค้งเหล่านี้จะต้องเอาเรียนแบบมาจากไบตุลมุกอดดิส ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับท่านอยากจะมีส่วนร่วม ในการต่อเติมในการก่อสร้างมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาซึ่งเป็นมัสยิดของกษัตริย์เจ้ากรุงสงขลานะครับสมัยแรกเนี่ยหรือเขาเรียกกันกษัตริย์ สงขลา ในยุคของสุลต่านสุไลมานเนี่ย
อืม
ผมอยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมนะครับ 927 045 2735
ครับหมายตามบัญชีหน้าจอ
พี่น้องที่บริจาคครับตามหมายเลขหน้าจอ
อืม
พี่น้องบริจาคเข้ามานะครับบางคน100 200 300ฮัมดุลิลละห์บางคนก็ 1,000 บาทบางคนก็ 2,000 บาท แต่ในระยะนี้ผมเห็นยอด มันบางมากนะครับมันบางมากเพราะผมต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวันคุณนุช
อืม อืมอืม
ค่าใช้จ่ายของผมก็คือผมจะต้อง จ่ายค่าแรงนะวันต่อวัน
อืม
นะครับวันต่อวันอาจจะเป็นการก่อสร้างของที่อื่นก็อาจเป็น10วันจ่ายหรือ15วันจ่ายแต่เราเนี่ย ช่างซึ่งเป็นหาเช้ากินค่ำแต่เป็นช่างมีฝีมือ
อืม เป็น
เราต้องจ่ายวันต่อวัน
เป็นนายช่างที่มีหัวใจอาสาด้วยนะครับ
และก็วันต่อวันเนี่ย4คนเราต้องจ่าย 2,000 บาท 2,000 บาทเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ทำ5วัน
อืม
5วันผมจะต้องจ่ายอาทิตย์ละ 12,000 บาท ในขณะที่เงินของมัสยิดนี่ไม่มีนะครับ
อืม
ไม่มีเพราะเราต้องจ่ายทุกวันเพราะสิ่งที่เราต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ก่อสร้างณเวลานี้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นไม้สนเนี่ย หรือไม้ยูคาลิปตัสเนี่ย นะครับ3 เมตรครึ่งหรือ4 เมตรเนี่ย ท่อนหนึ่งก็ดุนหนึ่งก็ประมาณ55 บาท ซึ่งมันต้องใช้ประมาณ 300-400 ถึง300 กว่าต้น
อืม
แล้วก็เราต้องใช้ไม้ นิ้วครึ่ง3นะครับนิ้วครึ่ง3แต่เที่ยวก่อนผมอธิบายไปว่าเม็ดครึ่งหรือ1 เม็ด 3 อธิบายผิดคือต้องขอมาอัพพี่น้องที่ติดตามชมรายการ
อืม
คือไม้ที่ต้องใช้เนี่ยคือไม้นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่ง3ก็คือ หนาเนี่ยนิ้วครึ่ง
อืม
แล้วก็ยาวนี่3 เมตร
ครับ
ยาว3 เมตรเนี่ยมันตก ท่อนหนึ่งก็ ประมาณ150 บาท เม็ดหนึ่งก็ประมาณ55 บาท
อืม
นะครับ103 เม็ดก็150 บาท ซึ่งไม้เนี่ยเราต้องใช้เป็นตุ๊กตา รองรับคานและกับตุ๊กตาที่ขนาบ กับตัว ต้นแบบ
อืม
นะครับไม้ตุ๊กตานะครับก็ใช้ก็เป็นร้อยนะครับเป็นร้อย และขณะเดียวกันสิ่งที่ผมต้องการณเวลานี้ก็คือ เหล็กนะครับเหล็กป้องอ้อยสี่หุน
อืม
จึงใช้ประมาณ100 เส้น ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับ 927 045 2735 เพราะขณะนี้
ธนาคาร
ธนาคารกรุงไทย
กรุงไทยนะกรุงไทย
นะครับคุณนุชซึ่งขณะนี้ เรา เป็นหนี้ ของร้านวัสดุก่อสร้าง
อืม
รวมแล้วประมาณ 80,000 บาท
ครับ
80,000 บาทซึ่งเราก็ ต้องอาศัยพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีวะกัฟญาริยะห์เข้ามาในการมีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดครับคุณอุด
ครับ นี่ถ้าไม่ใช่กิจงานมัสยิดเนี่ยเขาไม่ให้ติดหนี้นะ
ครับเขาไม่เอา เพราะตรงนี้ต้องจ่ายสด
<laughs> ครับจ่ายสดเลยนะครับครับ
กับเจ้าของร้านเขาก็
อืม
กัดฟันเขาก็ต้องอดทนเพราะเราบอกว่านี่เป็นวะกัฟญาริยะห์
อืม ครับ
การที่ท่านให้ผมเครดิตมาท่านก็ได้บุญเพราะ
อืม อืมอืม
วัสดุทั้งหมดเนี่ยที่นำมาเนี่ยเขาพาไปก่อสร้างมัสยิด
อืม อืม
ฉะนั้นการที่ท่านเอื้ออาทรเอื้ออารีให้เวลาเราเนี่ยท่านก็จะได้อานิสงส์ผลบุญ ก็เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สลัมสลัม
ซึ่งหะดีษนี้รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่ามันบะนา มัสยิดัลลิลลาฮิใคร คนหนึ่งคนใดมีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิด คำว่ามีส่วนร่วมเนี่ยบางทีเรายากจนเราลำบากแต่เรามีหัวใจ เราไปเป็นเราอาสา นะครับไปช่วยหยิบไปช่วยแบกไปช่วยหาม
อืม
ไปช่วยหิ้วปูนอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็ไปช่วยไปเป็นช่างอาสา
อืม
ตอกนั่นตีนี่ตีนั่น
อืม
หรือไม่ก็เรา มีเครดิต
อืม
เราก็ไปช่วยเจรจาพูดคุยกับ ร้านวัสดุนะครับว่าให้มัสยิดมีเครดิตสักเดือนหรือ2 เดือน
อืม
เพื่อจะได้หางบประมาณ มาทำการก่อสร้าง ส่วนนี้เขาก็จะได้ผลบุญนะครับจะได้ผลบุญ และ หะดีษต่อไปก็บอกว่ามันบานามัสยิดัลลิลลาฮิ บานาบัยตัลลาฮูฟินญันนะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสร้างคฤหาสน์สร้างบ้านให้กับเขาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างบ้าน อัลลอฮฺก็ต้องพิสูจน์ถึงความอีหม่าน
อืม
ถึงความศรัทธาถึงความมุ่งมั่น เพราะบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันต่างกับบ้านดุนยา
อืม
บ้านดุนยานี้ก็แค่เราว่าสบายแล้วนะครับเป็นแค่เรือเป็นแค่คฤหาสน์ ธรรมดาแต่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านทุ่มเทท่านบริจาคท่านก็จะได้คฤหาสน์เนี่ยมันจะเป็นเพชรนิลจินดาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
ที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้ตามราชวังของกษัตริย์ต่างๆทั่วโลก
อืม
ที่บูรณะซ่อมแซมและก็ประดับประดาด้วยของมีค่าเราว่ามีค่าแล้ว แต่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะทำอย่างความสวยงาม
อืม
อย่างมีมูลค่ามหาศาล เราพอได้เห็นก็มีความสุข
อืม
เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เรามีความสุข เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันอิ่มเอิบไปหมด
อืม
มันสมบูรณ์ไปหมด ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็มีสิทธิ์รู้ว่าสิ่งที่เราจะจากไป จากดุนยานี้ หลังจากเราถึงอายันถึงความเมตตาของอัลลอฮ์เราจะเชิญ มา มุงกัรนะ มาลาอิกะตุลมูตเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยมาเชิญวิญญาณเราเนี่ยเราก็รู้ว่าเรารีบไปไหน นะครับรีบเราจะไปไหนเราจะไปประทับอยู่ที่ไหน เรารู้เพราะว่าท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวและขณะเดียวกันในคัมภีร์อัลกุรอานหลายซูเราะห์นะครับบอกถึงจินตนาการถึงบอกกล่าวถึงสภาพของสวนสวรรค์การอาบนอนสภาพของนูรุลอายีนนะครับสาวสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยและความบรมสุขการชิมรสอาหารต่างๆเนี่ยในสวรรค์เนี่ยมีต่างๆมากมาย แต่ส่วนเหล่านี้ในสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยมันต้องผ่านการเสียสละ
อืม
มันต้องผ่านการทุ่มเท ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติเป็นโอกาสของพี่น้อง ที่พี่น้องจะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิด 927 045 2735 ธนาคารกรุงไทยผมอยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับเพื่อจะได้เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์หลังที่จากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอบสวนภาระหน้าที่
อืม
นะครับภาระหน้าที่สิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเราก็คือเรื่อง ละหมาด
อืม
ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮ์ที่ติดตามชมรายการผ่าน New TM เนี่ยพี่น้องเนี่ยละหมาด5เวลาพี่น้องเนี่ยเคร่งครัดศาสนาพี่น้องบริจาคให้กับสถานีต่างๆ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวินโดว์ของเราช่องเล็กๆนะครับเท่ารูเข็มเนี่ยเพราะเรามีเวลาแค่
อืม อืม
ครึ่งชั่วโมง
อืม
และมีเวลาอาทิตย์ละครั้ง ฉะนั้นพี่น้องที่ยังไม่ได้ติดตามชมรายการที่ไม่รู้ก็ยังมีอีกเยอะ
อืม
ที่รู้ก็มีอีกเยอะ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เมื่อท่านทราบว่าเราต้องการงบประมาณสำหรับตอนนี้เป็นเงินประมาณ 80,000 บาท หากว่าท่านมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง ที่มีฐานะดี ฐานะมั่นคง ท่านก็สามารถโทรศัพท์บอกกล่าวเล่าความกันได้ท่านก็บอกว่า นะมันมีมัสยิดหนึ่งที่กำลังก่อสร้างซึ่งเป็นมัสยิด เก่าแก่ของยุคสุลต่านสุไลมานชายุคนั้นเป็นที่ตั้งของมัสยิดแต่ขณะนั้นโดนเผาโดนทำลายไปหมดแล้วแต่มาถึงยุคเราเราได้ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ก็เราต้องการงบประมาณในส่วนนี้ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับ 927 045 2735 หรือไม่ถ้าหากว่าท่านต้องการจะโทรพูดคุย
น่า
นะครับ 086 747 7465 ครับคุณอุด
ครับ โทรคุยกับท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าอาจารย์โสริศพินสุวรรณได้เลยนะครับในขณะที่พี่น้องกำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสามารถต่อสายตรงได้เลยนะครับเพื่อที่จะสอบถามนะครับในการ มีส่วนร่วมในการบริจาคนะครับจองพื้นที่นะครับ สวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับผ่านการบริจาคร่วมบูรณะมัสยิดสุลต่านสุไลมานชานะครับที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาในขณะนี้นะครับ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับตามหมายเลขบัญชี ของธนาคารกรุงไทย 9270452735 ท่านอิหม่ามก็ยืนยันแล้วนะครับว่า 80,000 บาทตัวเลขกลมๆนะครับในการที่บูรณะต่อเติมอาคารมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาในขณะนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่พี่น้องจะได้มีส่วนร่วมกันในตอนนี้นะครับเพราะว่าโอกาสข่าวดีๆอาจารย์เราคือข่าวดีๆแบบนี้เนี่ยคือที่แน่ๆคือเราไม่รู้ว่าเราจะกลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อไหร่แม้แต่ผม หรือท่านอิหม่ามหรือพี่น้องก็ตามแต่นะครับแต่โอกาสในการทำความดีเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาณเวลานี้เลยครับที่เราได้รับข่าวดีผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมก็จะบริจาคทันทีเหมือนกันอาจารย์ครับ
ครับคุณรุตณเวลานี้นะครับ เวลามัน12ชั่วโมงก็จริง กลางคืน12ชั่วโมงเป็น24ชั่วโมง แต่ณเวลานี้เรารู้สึกว่าเวลามันเร็วมาก ฉะนั้นเวลายังเท่าเดิมแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยเร็วมากเร็วมาก
อย่างนั้น
ผมทำมัสยิดตั้งแต่ผมอายุ40จนนี้ 63จนนี้
อืม อืม
63เวลาเนี่ยมันขยับมันขับยืดมาเร็ว
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเราทำมัสยิดตั้งแต่เบื้องต้น เมื่อวันนั้นเอง
อืม
นะครับเร็วมากฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำนวนคนพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับ ทั่วประเทศก็จะกลับไปหาความเมตตาของอัลลอฮฺ กลับไปในสภาพต่างๆ อย่างเช่นเมื่อที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมา เราทราบถึง โศกนาฏกรรมแผ่นดินไหวที่ซีเรียและตุรกี และขณะเดียวกันพวกเราก็ดำเนินการ บริจาคช่วยเหลือเก็บ
อืม
กันไปผ่านองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น White Channel หรือจุฬาราชมนตรี
อืม
หรือ
New TM
กรรมการอิสลามทั่วราชอาณาจักรเก็บรวบรวมและก็นำไปให้กับผู้ที่เจอ โศกนาฏกรรมที่ซีเรียและก็ที่ตุรกี แม้แต่เดือนรอมฎอนที่ผ่านมาก็จะมีตัวแทนของสำนักจุฬาราชมนตรี คนช่วยคนและก็ ของคณะกรรมการอิสลามทั่วราชอาณาจักร
อืม
ก็นำเงินก้อนหนึ่งนะครับพาไป ช่วยเหลือพี่น้องเพื่อ ช่วยในเรื่องของการละศีลอดก็ไปช่วยนะ และขณะเดียวกันพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็มีจิตใจกว้างขวางมีจิตใจเมตตา สะสมเสบียงนะครับเหล่านี้ไว้เพื่ออาคิเราะห์ โครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นมัสยิดทั่วประเทศ หรือโครงการของ ทาง ทีวีดาวเทียมของช่องต่างๆพี่น้องก็บริจาคเข้าไปพี่น้องก็บริจาคเข้าไป ก็ของสุลต่านสุไลมานพี่น้องก็บริจาคเข้ามาแต่ช่วงหลังนี้ผมสังเกตว่าของสุลต่านสุไลมานนี้มัน
อืม อืม
เริ่มบางลงบางลงบางลง
อืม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 
นะครับแล้วก็บางทีเราก็หมดกำลังใจเหมือนกันนะครับ
ไม่หรืออาจจะพี่น้องอาจจะว่า อาจจะเสร็จอาจจะสื่อสารรับข่าวว่าคงจะเสร็จแล้วมั้งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินที่ ไปเครดิต วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างมานะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า
นะ ครับ คือถ้าหากว่า พี่น้องไม่ ตาวุ้นเข้ามาพี่น้องไม่ช่วยเหลือเข้ามา เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินก้อนไหน
อืม
นะครับไปชำระค่าวัสดุ แต่สิ่งที่เราต้องจ่ายทุกวันก็คือค่าแรง
อืม
นะครับค่าแรง เพราะว่าพี่น้องในพื้นที่เรา พวกเราเป็น ชุมชนที่ขายแรงงาน
อืม
ทำมาหาเช้ากินค่ำนี่เรามุ่งหวังกับพี่น้องไม่ได้
อันนี้เราเครดิตไม่ได้เลย อืมใช่
แต่พี่น้องเวลามาละหมาดกับพี่น้องนำเงินมาด้วยมาบริจาคคนละ10
อืม
บาท
อืม
คนละ5 บาท
อืม
นะครับและขณะเดียวกัน เราก็มุ่งหวังเราก็มีโอกาสว่าเรามีสื่อ
อืม
เรามีช่องตรงนี้ เราก็นำความทุกข์นำความ ลำบากมากิจกรรมนะครับให้พี่น้องมีส่วนร่วม นะครับ 927 045 2735 ธนาคารกรุงไทย ก็อยากเชิญชวนพี่น้องให้มาเยี่ยมให้มามีโอกาสมาเยี่ยมเยือนมาเที่ยว
อืม
มาดูแลมัสยิดว่าผมขยับขับเคลื่อนตรงนี้ไปถึงไหนแล้ว ถ้าหากว่าพี่น้องบริจาคเข้ามาก้อนใหญ่
อืม
นะครับก้อนใหญ่มันก็จะ การขับเคลื่อนมันจะง่าย
อืม
การขับเคลื่อนมันก็จะ สะดวกขึ้น
อืม
อย่างเช่นว่าพี่น้องดูรายการพี่น้องก็โทรเข้ามาพี่น้องบอกว่าเดี๋ยวอิหม่าม
อืม
นะครับ 80,000 นะเดี๋ยวจะโอนให้ นะครับจะ โอน 80,000 เนี้ยผมจะนำมาจ่ายค่าร้านวัสดุ
อืม
และก็ไปจ่ายค่าเหล็กที่จะสั่ง ที่สั่งเข้ามาซึ่งสั่งแล้วก็ประมาณวันสองวันนี้เหล็กก็จะถึง เหล็กก็จะถึงเนี่ย ผมจะต้องจ่าย เพราะเหล็กเนี่ยมันต้องสั่งที่โรงงานที่อยู่ข้างนอก
อืม
ไม่ใช่ร้านวัสดุนะครับ พอจะจ่ายเนี่ยผมก็ต้องถ้าว่าท่านไม่บริจาคเข้ามา สิ่งที่เป็นภาระก็ผมก็ต้องหยิบยืม เงินที่พี่น้องส่วนอื่นๆนะครับบางครั้งก็หน้าแตกพอผมบอกว่าเงินหายากเงินไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ผมก็ต้องวิ่งหา
อืม
เพื่อนฝูงหรือไม่ก็คนที่มีอันจะกินไปนั่งเพราะบางครั้งเราไปจีบคนที่มีอันจะกินบางทีเขาไม่อยู่บ้านเราก็ไปตั้งรอบางทีเราโทรศัพท์เขาก็ไม่รับสาย อย่างนี้เป็นต้น ก็ เรื่องหน้าตาถ้าไม่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมไม่กล้า
อืม
ที่จะไปหยิบยืมเงิน ของคนข้างนอก แต่นี่เราทำเพื่ออัลลอฮ์
อืม
นะครับต้องเสียสละต้อง ทุ่มเทในส่วนเหล่านี้ ฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927 045 2735 ครับคุณอุด
ครับในช่วงท้ายนะครับก็เชื้อเชิญพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับตามหมายเลขบัญชีหน้าจอนะครับ 9270452735 นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ต่อสายตรงกับอิหม่ามเลยนะครับแจ้งความประสงค์ หรือจะในตัวเลขกลมๆวันนี้ก็คือ 80,000 บาทนะครับกับภารกิจต่อเติมบูรณะมัสยิดสุลต่านสุลมาชานะครับและก็สำหรับพวกเราคนตัวเล็กๆนะครับอย่างบางวุฒิเนี่ยหรือพี่น้องโดยทั่วไปก็สามารถที่จะ โอนเข้ามาในบัญชีตามกำลังแล้วกันนะครับในท้ายสุดครับอาจารย์ครับ
ครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับขอขอบคุณพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดหมายเลข 927 045 2735 ก็สุดท้ายก็อยากจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาสต่ออัลลอฮ์มีริสกีที่บารอกัตนะครับผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่มีฐานะมั่นคงนะครับท่านก็ต้องบริจาคเข้ามา 927 045 2735 ก็อยากจะขอดุอาให้กับท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ให้คนในครอบครัวมีอีหม่าน นะครับเป็นคนที่ มีริสกีที่กว้างขวางนะครับสุดท้าย ก็เราผมคุณวุฒิและก็ผมจะต้องจากลาผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุม
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์